สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้พวกเรา
เรา D two K Family
ในช่วงครัวข้างบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ไก่ผัดตะไคร้นะคะ ก็
เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ค่ะก็ ส่วนประกอบของอาหารวันนี้นะคะ ก็จะมีไก่นะคะ วันนี้เราใช้ส่วน สะโพกติดน่องนะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมหรือประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มี ตะไคร้สักประมาณสามต้น
สามต้นเลยเหรอ
แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีพริก
ก็มีพริกกับ
มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทยขาวนะคะ
กระเทียมนี่ พริกไทยนี่เราใช้เป็นของเป็นผง
แล้วก็ มีกะปินิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ไปด้วยนะคะ ในการตำ
นี่เป็นผง
พริกนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะไปตำพริกเพื่อผัดกับ
เป็นผง
ไก่กันนะคะ ไปเลย ลงมือเลย
ไปกันเลย นี่เราถึงขั้นตอนการทำพริกแล้ว
ตำพริกนะคะ แล้วก็จะ
ขั้นแรกใส่อะไรก่อน
ใส่
ใส่
พริกไทย
พริกไทยดำ
ไทยขาวลูก
อ๋อพริกไทยขาว
ไปสัก ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ มาเลย
เคลียร์พื้นที่อย่าไปไหนครับ
อยากตำอ่ะ
อ่ะ จับ
ยา หืม
ทำนะครับ
หืมแตก แตก มันกระเด็น
ไม่กระเด็นออกมากล้องเลย
แล้วก็กลัวตำอยู่ก็โดน นิ้วด้วย โอ้มองไม่เห็นเลยมืดเลย
มาช่วยจับไง หนึ่งสองสาม
โอ้เร็วขึ้นเยอะเลย ที่ดูเพิ่งเตาเบา ที่ดูช้าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันกระเด็น ไงกระเด็นแล้วพูดถึงไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
โอเคครับ
อย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมากับมามาอันนี้
ครับผม อืม แต่มีใครคิดว่ากะปิแบบนี้หอมมั้ง เลยคิดว่าหอมนะอันนี้ ว่าที่มันหอมเพราะว่าเนี่ยเขาบอกไว้อยู่ เนี่ย ปลากุ้งไทย เป็นกลิ่นกุ้งเลย อยากกินจังกะปิ
ใส่
อยากกินกะปิ กะปิ คนเด็กอะไรนี่ เกิด
ตามด้วยพริก แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะกะปิ เดวิดครับไปหยิบช้อนให้มาม่ากันหน่อยครับ ช้อนสั้น อ่ะช้อนยาวก็เออเออช้อนสั้นตรงนั้นนะมีไหม
มาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อืมน่ากินจังเลยกะปิน้อย อยากรู้ทุกคนจะงงนะ เด็กอะไรกินกะปิ มันหอมอ่ะ กลิ่นหอมอ่ะมันหอมกะปิ มันหอมกะปิ รู้สึกนะรู้สึกกินมันแบบหอมกะปิอ่ะ
ก็เสร็จตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย
อะไรนะ
แกงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ไปปรุงกันเลย ไปผัดกันเลยค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการผัดกันนะคะ เราก็ตั้งไฟเลย ใส่ลงไปเลย ก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ